ขณะนี้ผมอยู่วัดป่าเจริญราษฎร์ ที่เราเห็นนี่คือพระประธาน พระประธานนะองค์ใหญ่นะครับ เป็นหินอ่อน พระประธานครับ อยู่ในห้องกระจกนะครับ มีกระจกอยู่ นี่คือด้านในของพระอุโบสถ เสาเห็นเสาไหมครับ ใหญ่มากเลยนะครับ เสาไม้สัก สูง นี่คือภายในพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ ยังไม่ได้วางลูกนิมิตนะครับ ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิต และด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยจะเป็นไม้แกะสลักนะครับ ดูเสานะครับ แต่ละต้น โอ้โห สูงใหญ่นะครับ รูปแกะสลักนะครับ เป็นไม้แกะสลักประดับประดับตามขอบนะครับ ขอบมุม สวยนะครับ แกะลายนูน ครับเป็นลายเทวดา ลายพระ สวยงามมากนะครับ นี่คือศิลปกรรม ของชาวล้านนาหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเป็นลายไม้น่าจะมาจากทางภาคเหนือนะครับ เนี่ยลายนูนออกมาชัดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ลายนูนออกมาจากจากเนื้อไม้ นี่เป็นบริเวณด้าน ด้านมุมขอบต่างๆนะครับโอ้โหตรงนี้มืดไปหน่อย โอ้โห เห็นไม้สักไหมครับ สูงตะการเลยนะครับ ไปนู่นเลย